หมออาคมตอนที่สาม ผู้สืบทอด ไอ้ขันเหลือบมองเมียกำนันแสงเป็นสัญญาณว่าให้กลับมานั่งอยู่ที่เดิมเสีย ส่วนตัวมันเองนั่งขัดสมาธิพยายามควบคุมลมหายใจเข้าออกให้เป็นปกติ นั่นก็เพื่อสมาธิอันแน่วแน่ ลองถ้ายิงกระสุนคดได้ห้านัดซ้อนแบบนี้หมวดเทิดไทยหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าหมวดเทิดผู้นี้ไม่ธรรมดาเสียแล้ว มันเหลือบมองครอบครัวกำนันแสงครู่หนึ่งก่อนมองปืนในมือตัวเองย้ำชัดให้ทั้งสามชีวิตรู้ว่าคำพูดที่มันเคยบอกไว้ครั้งเมื่อบุกขึ้นเรือนกำนันและยึดเอาเป็นที่มั่นว่าถ้าไม่ขัดขืนหรือแจ้งตำรวจมันจะไม่ฆ่าอย่างน้อยตอนนี้มันก็ยังรักษาคำสัตย์ มันไม่แตะต้องกำนันแสงรวมถึงครอบครัวให้ต้องเจ็บตัวเลย เว้นก็แต่ครั้งแรกที่ปะหน้า และกำนันแสงยิงแสกหน้าเสียไอ้ขันหงายท้องกลิ้งตกกระได ต่อเมื่อเห็นว่าปืนลูกซองของตัวเองทำอะไรในหนึ่งบุคคลในปริศนาผู้มาหายามวิกาลไม่ได้ กำนันแสงจึงยอมแต่โดยดีและถูกซ้อมเพียงทีสองทีเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งไอ้ขันไม่ฆ่าครอบครัวกำนันเพราะเชื่อเหลือเกินว่า เหตุที่ตำรวจมาล้อมมันเอายามรุ่งสางหลังจากมันบุกยึดบ้านหลังนี้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ไม่ใช่เพราะการแจ้งความใดๆ บ้านหลังนี้แม้จะใหญ่แต่ก็มีกันเพียงสามชีวิต และไม่มีใครเป็นอิสระเลยนับตั้งแต่พวกมันจับมัดไว้ แรกทีเดียวไอ้ขันนึกฉงนสนเท่เป็นที่สุดว่าตำรวจแห่มาปิดล้อมพวกมันได้อย่างไร จนเมื่อครู่ที่ผ่านมาคำพูดของไอ้เหินซึ่งเวลานี้วิญญาณมันจะรู้ตัวหรือเปล่า ว่าตายไปแล้วก็ไม่แน่บอกไว้ หมวดเทิดไทยเป็นตำรวจจมูกดีหูผีจมูกมด ลองมีโจรร้ายมาป้วนเปี้ยนในเขตปกครองของเขาไม่เกินอาทิตย์เขาออกล่าแน่ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริง ไอ้ขันเผลอขนลุกหนาวเยือกครั่นคร้ามให้กับความเก่งกาจของมือปราบยศร้อยตรีผู้นี้ขึ้นมาชั่ววูบ ทว่ามันหาได้รู้ความจริง การพบว่า พวกมันใช้บ้านกำนันเป็นที่กบดาน หาใช่ฝีมือของหมวดเทิดไทยไม่หากแต่เป็นความบังเอิญล้วนๆเช้าวันเดียวกันซึ่งก็คือวันนี้ ลูกชายผู้ใหญ่ก้อนซึ่งไปมาหาสู่กำนันแสงอยู่เป็นประจำด้วยว่าติดพันลูกสาวบ้านนี้และสาวเจ้าเองก็มีใจให้ พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเองก็ไม่ขัด ลูกชายผู้ใหญ่ก้อนแวะมาหาเช่นทุกวันแล้วเกิดผิดสังเกต กำนันแสงและเมียสอนลูกสาวคนสวยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันให้รักษาความเป็นหญิงไทยใจงามรักษาความเป็นแม่บ้านแม่เรือน แม้ยังจะไม่มีผัวแต่ก็ต้องหัดเอาไว้ ตื่นก่อนนอนทีหลังงานบ้านงานครัวอย่าให้บกพร่อง ด้วยเหตุที่ว่านั้น ลูกสาวกำนันแสงจึงเพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติหญิงไทยทุกประการ ขาดก็เพียงสบายเฉียงซึ่งหากนำมาพาดมาสวมก็คงดูไม่แปลกใจหากใครที่รู้จักดีพบเห็น ทุกๆวัน นางจะเปิดบ้านเปิดเรือนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเสียงโขลกน้ำพริกดังสามบ้านแปดบ้าน และเมื่อลูกชายผู้ใหญ่ก้อนมาหาพร้อมของฝากเล็กน้อยตามแต่จะหาได้ จึงมักฝากท้องกินมื้อเช้าฝีมืออนาคตเมียอยู่ร่ำไป ทว่าวันนี้กลับผิดกันเห็นตะวันโด่งแล้วยังปิดบ้านเงียบ รองเท้าสามคู่อยู่ครบ ซ้ำยังมีรอยรองเท้าซึ่งไม่เท่ากับของใครเลยในบ้านย่ำโคลนแห้งเป็นเทือกขึ้นกระไดไป จะเป็นความบังเอิญอย่างที่ว่าหรือเทวดาเป็นใจก็ไม่อาจทราบได้ ลูกชายผู้ใหญ่ก้อนไม่ได้เอ่ยปากตะโกนเรียกอย่างเคย และเวลานั้นก็เป็นจังหวะที่สามโจรร้ายง่วนอยู่กับการวางแผนว่าจากนี้จะเอาอย่างไรกันต่อจึงไม่มีใครรู้ว่าใต้ถุนเรือนมีชายหนุ่มด้อมๆมองๆอยู่เป็นพักใหญ่และล่าถอยออกไปแบบเงียบกริบ สุดท้ายความผิดปกติของบ้านกำนันแสงก็รู้ถึงหูตำรวจ เมื่อผนวกเข้ากับเรื่องที่ว่ามีสามโจรร้ายหนีตายจากภาคกลางมายังศรีสะเกษ ร้อยตำรวจตรีมหันจึงนำทีมออกมาตรวจสอบและปิดล้อมทิ้งให้ร้อยตำรวจตรีเทิดไทยเพื่อนสนิทนอนพักอยู่ที่สภ.เพราะเมื่อกลางดึกเจ้าตัวลุยงานมาเสียหนักกว่าจะได้พักก็เช้ามืดแล้วนั่นเอง ข้อตกลงของเรายังเหมือนเดิมนะกำนัน ฉันจะไม่ทำร้ายถ้ายังทำตัวดีอยู่แบบนี้ ส่วนเรื่องที่ลูกน้องของฉันตายถือซิว่าเป็นกรรมก็แล้วกัน เอาล่ะเพื่อไม่ให้กำนันเครียดเกินไป เพื่อเป็นการยืนยันว่าฉันพูดจริง ฉันจะปล่อยให้เป็นอิสระหนึ่งคน เลือกมาว่าใคร กำนันแสงเบิกตากว้างด้วยความฉงน หันมองหน้าเมียและลูกซึ่งกำลังแตกเนื้อสาวและเป็นต้นเหตุให้ลูกชายผู้ใหญ่ก้อนไปมาหาสู่อยู่บ่อยๆ คิดในใจมันพูดจริงหรือเปล่า แน่แล้วว่าไอ้ขันพูดไม่จริง สิ่งเดียวที่ไอ้ขันคิดได้แม้จะพยายามไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านคือต้องสังหารตัวประกันให้พวกตำรวจเห็น และต้องให้ตายแบบต่อหน้าต่อตา ประมาณว่าราวกับจะช่วยได้แต่ก็ตายเสียก่อนเท่านั้นมันจึงจะสาแก่ใจเอาเลือกมาก่อนฉันจะเปลี่ยนใจ ไอ้ขันสวัสดบอก สามพ่อแม่ลูกสะดุ้งโหยง และวินาทีนั้นเองกำนันแสงยกมือบอกว่าตนขอออกไปก่อน หากใครที่ไม่รู้จักกำนันแสงดีคงมองว่าพ่อและผัวแบบนี้ไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย เลือกเอาตัวเองรอดโดยไม่สนว่าลูกเมียจะเป็นอย่างไร ทว่าความจริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้น จังหวะที่สะดุ้งใจหายเมื่อครู่กำนันแสงเกิดเห็นภาพนิมิตบางอย่างทั้งที่ตัวเขาเองไม่ใช่คนมีครูบาอาจารย์หรือคาถาอาคมใดๆมันคือภาพเงาดำซึ่งไม่ชัดเจนว่าเป็นใครในครอบครัวตัวเอง เปิดประตูและกำลังจะก้าวลงกระไดเดือน แต่แล้วก็เกิดเสียงปืนลั่นเปรี้ยง ไอ้ขันยิงกระบาลจากทางด้านหลังครั้นแล้วเงาดำที่ว่านั้นก็พลุบหายไปจากระยะสายตา แม้จะเป็นภาพนิมิตที่เกิดขึ้นเพียงชั่วเสี้ยวทว่ารายละเอียดทุกอย่างชัดเจนราวกับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว นั่นเองกำนันแสงจึงพลั้งปากเผลอบอกตัวว่า ขอให้ปล่อยตนเองไป นี่กระมังสำนึกสุดท้ายของคนเป็นพ่อ หากนิมิตนั่นเป็นจริงอย่างน้อยตนก็เป็นคนที่ต้องตาย ลูกเมียยังมีโอกาสรอดเพราะด้านนอกยังมีตำรวจล้อมอยู่ ที่สำคัญเมื่อครู่สองโจรร้ายยังเอ่ยชื่อมือปราบจอมขมังเวทออกมา แค่หมวดเทิดมาถึงซึ่งชัดเจนว่ามาแล้ว หลักฐานก็คือร่างไร้วิญญาณกบาด้านหลังกลวงโบของไอ้เหินอย่างน้อยก็หมดห่วงไปเปราะหนึ่ง <laughs> เป็นพ่อที่ขี้ขลาดจริงนะแต่เอาเถอะในเมื่อฉันพูดแล้วก็จะไม่ขอคืนคำไปสิ ไอ้ขันว่ากลัวหัวเราะเหี้ยมชายตามองกำนันแสงแวบหนึ่งเพียงเท่านั้นเองเชือกที่มัดรั้งอยู่พลันคลายออก ไม่ต้องห่วงนะแม่มึงเดี๋ยวหมวดเถิดเขาก็มาช่วยแล้วดูแลลูกเราให้ดีล่ะ นั่นทำเอาเมียกำนันใจเสียในเมื่อโจรร้ายบอกว่าจะปล่อยตัวให้เป็นอิสระแล้วเหตุใดกำนันแสงจึงเอ่ยปากปานจะลาตายเช่นนี้เล่า ขณะเดียวกันทางด้านร้อยตำรวจตรีเทิดไทยพระอาทิตย์ที่คล้อยต่ำค่อนไปทางทิศตะวันตก อ่อนแสงและความร้อนแรงลง ทว่ากลับกัน อำนาจของผีสางนางพรายทั่วทุกตัวตนกลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตัวหมวดเทิดไทยกำลังคิดวางแผนว่าจะเอาอย่างไรดี หากบุกเข้าไปตัวประกันจะตายไหม แต่อีกใจหนึ่งก็อยากลองกับไอ้ขันดูเพราะเขารู้ว่ากระสุนคดห้านัดเมื่อครู่ใหญ่ทำอันตรายได้เพียงลูกน้องของมันเท่านั้น ไอ้ขันสามารถปัดป้องได้ ถ้าไม่มีดีจริงก็คงจะตายตามกันไปแล้ว จังหวะนั้นเองไอเย็นแผ่ซ่านจะเยือกวิวมาจากด้านข้าง เหลือบตามองเห็นเป็นหญิงสาวท้องโตผิวขาวซีดปล่อยผมเผ้ารุงรังปกหน้า ขาสองข้างกางออกเล็กน้อยมีเลือดสีดำข้นคลักทะลักปล่อยกลิ่นคาวกลิ่นเน่าหน้าสะอิดสะเอียน ชัดเจนว่าไม่ใช่คนแต่เป็นผีที่ตนรู้จัก มันชื่ออีนวลผีตายทั้งกลมแฝดสามที่ร้อยตำรวจตรีเทิดไทยเลี้ยงเอาไว้ ความจริงคือรับช่วงต่อจากผู้เป็นพ่อถึงจะถูก ด้วยว่าท้องแรกท้องสาวของอีนวลดันได้เชื้อดีติดทีได้เด็กสามคนจึงเป็นเหตุให้ขนาดท้องใหญ่โตกว่าปกติ ทว่าตอนแรกยังไม่มีใครรู้ อีนวลเป็นคนสมัยอยุธยาตอนปลายเวลานั้นเด็กแฝดแม้จะมีให้เห็น แต่สามคนนั้นยากนักที่จะได้พบได้เจอ แฝดสามไม่พอซ้ำอย่างสนไม่ยอมกลับหัวเมื่อถึงกำหนด เป็นเหตุให้หมอตำแยจนปัญญาจะแก้ไข สุดท้ายเด็กก็ตายแม่ก็ตาย สัปเหร่อพาออกมาก่อนนำไปฝังนั่นล่ะจึงรู้ว่าท้องอันใหญ่โตของนางอัดไว้ด้วยเด็กถึงสามคน ช่างเป็นเรื่องเศร้ายิ่งนักสำหรับครอบครัวหนึ่ง ผีตายทั้งกลมอีนวลถูกสะกดและเอามาเป็นผีเลี้ยงนับตั้งแต่สมัยก่อร่างสร้างตระกูลอิ่มบุญ และส่งต่อสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน มีอะไร หมวดเทิดไทยถามปานว่ากำลังสนทนาอยู่กับคนเสียอย่างนั้น หนึ่งในตำรวจลูกน้องซึ่งอยู่ใกล้และบังเอิญได้ยินแรกทีเดียวตีหน้างง คิดว่าผู้หมวดกูก็คงถึงกับการต้องเข้ารับการบำบัดที่หลังคาแดงแล้วกระมัง เครียดจัดถึงขั้นสนทนากับต้นไม้ใบหญ้าดินฟ้าอากาศเสียแล้ว ต่อเมื่อนึกถึงกระพวนแปดลูกนั้นได้นั่นละถึงกับหันหน้าหนีขนลุกวาบวาบไม่ยอมหยุด มั่นใจโดยไม่มีข้อกังขาว่าหมวดเทิดไทยกำลังคุยกับผีในกระพวนแน่นอน ฝ่ายหมวดเทิดไทยยิงคำถามไปแล้วไม่เท่าไรที่สำคัญก็คือผีตายทั้งกลมอีนวลกลับตอบเสียด้วย เหตุที่ออกมาจากแหล่งพักพิงคือเพื่อบอกข่าวความเป็นไปของครอบครัวกำนัน หากแต่นางไม่ได้ตอบเป็นคำพูดไม่ใช่การเอ่ยวาจาแต่ชี้มืออันขาวซีดไปยังเรือนหลังใหญ่ของกำนันแสง บอกด้วยกระแสจิตว่า อีกไม่ถึงอึดใจกำนันแสงจะตายงั้นหรือขอบใจมากเสร็จงานนี้แล้วจะเลี้ยงเครื่องเซ่น ครั้นแล้วหมวดเทิดไทยบรรจงยัดกระสุนใส่ในโม่พร้อมว่าคาถากำกับทุกอย่างแข่งกับเวลาเพราะผีอีนวลบอกชัดว่าไอ้ขันจะฆ่ากำนันแสง อย่างไรและตอนไหน หมวดเทิดไทยลุกออกจากที่ซ่อน โบกมือให้ตำรวจนายอื่นๆตรึงกำลังเอาไว้ และค่อยๆเคลื่อนที่ตีกรอบเข้าไปช้าๆ เรื่องการโจมตีไว้รอคำสั่งจากเขาเท่านั้น นะมะพะทะจะตุระภูตานัง อาคัจฉายะ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิติ วัตตโพอาคัจฉาหิ ขณะก้าวเข้าไปยังเขตขามเรือนกำนันแสงช้าๆ ปากก็ภาวนาพระคาถาตาทิพย์ไปด้วย ทันทีนั้นภาพที่เห็นนอกจากฝาบ้านที่สีเริ่มเข้มเพราะแสงเหลือน้อย ยังมีกำนันแสงที่เดินด้วยอาการเนิบช้าสั่นเทา น้ำตาอาบไหลเปรอะสองแก้ม กำนันแสงกำลังเดินไปยังประตู โดยด้านหลังห่างออกไปไม่มากนัก ไอ้ขันนั่งขัดสมาธิจ่อปืนเล็งเอาไว้อยู่แล้ว ลูกเมียกำนันถูกตรึงให้นิ่งดิ้นไม่ได้พูดไม่ออก ไอ้โจรร้ายคนนี้มันช่างเหี้ยมนัก หมวดเทิดไทยคิด เขาค่อยๆเดินอ้อมไปทางกระไดเรือน เสกเป่าพระคาถาพระพุทธเจ้าเหยียบโลกา มันเป็นพระคาถาที่ยังผลให้ศัตรูไม่รู้ตัวถึงการบุกประชิด กระทั่งหมวดเทิดไทยยืนอยู่บนบันไดขั้นบนสุด ค่อยๆจ่อปืนเล็งไปยังประตู ปากกระบอกปืนเบี่ยงจากตัวกำนันแสง ซึ่งเวลานี้อีกฝ่ายยืนอยู่อีกฝั่งโดยไม่รู้ตัว และด้วยพระเวทมนต์ที่ฝึกฝนท่องบนจนเข้มขลัง แม้แต่ไอ้ขันเองก็ไม่รู้ว่าขณะที่มันเล็งปืนหมายจะระเบิดสมองกำนันแสง ทันทีที่เจ้าตัวเปิดประตู ตนเองก็ถูกหมวดเทิดไทยเล็งปืนใส่อยู่เช่นกัน ศูนย์หน้าจับนิ่ง ใต้ไหปลาร้าซ้าย นิ้วชี้ขวาสอดเข้าโกรงไก หัวแม่มือง้างนก เจโร อัตนรถา ยิควา ภูมิยัง อวสุเต สริเวมังสัง โลหัตตัง พระคาถาจบคาบพร้อมกันนั้นกับที่กำนันแสงรู้ตัวว่าตนเองตายแน่แล้ว สองมือยกขึ้นจับลูกบิดประตู ไอ้ขันเหนี่ยวไก มันเป็นเวลาเดียวกันกับที่หมวดเทิดไทยเหนี่ยวไกเช่นกัน ทว่าปืนที่ลั่นกลับเป็นของฝ่ายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แม้จะมีบานประตูไม้สักทอง ซึ่งเหนียวแสนเหนียว เป็นปราการชั้นแรก แต่วิถีกระสุนกลับไม่มีเบี่ยงจากที่กำหนดไว้แม้แต่น้อย ไอ้ขันผงะล้มตึงจากที่นั่งขัดสมาธิศีรษะฟาดพื้นมึนงงไปชั่วขณะ หมวดเทิดไทยถีบประตูเปิดผางสุดแรง โดยลืมไปว่าอีกฝั่งมีกำนันแสงยืนอยู่ ยังผลให้ประตูกระแทกหน้าเล่นเอาหงายเงิบไปเช่นกัน กำนัน อย่ามัวรอแต่มึนพาลูกเมียหนีไปเร็ว หมวดเทิดไทยร้องสั่ง ขณะเดียวกันก็หันไปตะโกนเรียกลูกน้องว่าให้ส่งคนขึ้นมาเสริมสักสี่ห้านาย ที่เหลือตรึงกำลังรอไว้ พอหันกลับมาไอ้ขันกลับหายตัวไปเสียแล้ว หมวดเทิดไทยมองหาอยู่ชั่วเสี้ยววิก็แลเห็นประตูสู่ครัวหลังบ้านบานพับเข้าพับออกลั่นเอียดอาด บอกชัดว่ามีคนเพิ่งผลักมันออกไป หลังบ้านดูหลังบ้านไว้ หมวดเทิดไทยร้องสั่งลูกน้องเสียงดังลั่นขณะเดียวกันตนเองก็สับเท้าตามไปติดๆและทันกันขณะที่ไอ้ขันกระเสือกกระสนพาตัวเองจวนจะถึงประตูอยู่รอมร่อ กระสุนนัดเมื่อครู่นอกจากเจาะทะลุเนื้อไม้ได้ราวกับมันเป็นวุ้นแล้วยังพุ่งใส่ไอ้ขันทะลุเนื้อทำลายกระดูกไหปลาร้าและกระดูกซี่โครงถัดลงมาแตกร้าว ไม่มีรอช้าไม่มียังคิดหมวดเทิดไทยกระโดดถีบมันสุดแรง เสียงประตูหลังบ้านเปิดผางกลอนหลุดกระเด็นพร้อมๆกับร่างของสองจอมขมังเวทซึ่งหนึ่งเป็นโจรอีกหนึ่งเป็นตำรวจร่วงลงสู่เบื้องล่าง ครั้นแล้วทั้งคู่ก็ต่างดีดตัวลุกขึ้นตั้งท่ารอสู้กันกับอีกฝ่ายทว่าไอ้ขันถึงคราวจนตัวมันเจ็บหนักมากจากกระสุนเมื่อครู่นึกทบทวนวนไปวนมากูพลาดตรงไหนไงไอ้หมวดเทิดมันถึงบุกมายิงกูได้แบบนี้วะ ไอ้ขันจ้องนิ่งมองร้อยตำรวจตรีเทิดไทยไม่วางตา มือขวาที่กำปืนยกขึ้นจ่อปากว่าพระคาถาเสกเป่าเพื่อใช้กระสุนคด หมวดเทิดไทยรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตะโกนสั่งบรรดาตำรวจให้หาที่ซ่อนไม่งั้นก็หมอบให้ต่ำเอาไว้ถ้าว่ามันช้าไปแล้วไอ้ขันเหนี่ยวไกปังหัวกระสุนขนาดจุดสามห้าเจ็ดพุ่งขึ้นฟ้าก่อนหักเหวิถีได้อย่างน่าอัศจรรย์ หมวดเทิดไล่สายตาพร้อมกับวาดปากกระบอกปืนตาม และก่อนที่มันจะเจาะทะลุร่างหรือขมับของตำรวจนายหนึ่งนายใด หมวดเทิดไทยยิงสกัดเอาไว้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไอ้ขันถลึงตาเบิกกว้างขบกรามแน่นไอ้เชี่ยนี่คิดว่ามึงคนเดียวจะปกป้องลูกน้องได้หรือวะเดี๋ยวได้ตายห่าอย่างไอ้ผู้หมวดคนก่อนหน้าหรอกมึง ไอ้ขันคำรามลั่นมึงพูดผิดอย่างหนึ่ง แต่ก็ถูกด้วยเหมือนกันใช่กูจะปกป้องลูกน้องกูทุกคน แต่ที่มึงผิดคือ ไอ้มหันมันยังไม่ตายเว้ยคนที่จะตายคือมึง นั่นยิ่งยั่วอารมณ์โมโหของไอ้ขันจนมันสติแตกและนั่นอีกเช่นกันเป็นไปตามที่หมวดเทิดไทยตั้งใจอยากให้เป็น คนเราหากเลือกจะเป็นจอมขมังเวทเล่นของถือคาถาอาคม จิตที่หนักแน่นสงบเป็นสิ่งจำเป็น ตอนนี้ไอ้ขันสติแตกไม่ว่าอาคมใดๆมันก็ใช้ได้ไม่เต็มที่ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นมันจะไม่สามารถตามทันอาคมใดๆก็ตามที่เขาจะใช้ต่อจากนี้ ไอ้เชี่ย ไอ้ขันคำรามลั่นเค้นเสียงดังสุดเท่าที่จะเค้นได้วาดปากกระบอกปืนมายังหมวดเทิดไทยเหนี่ยวไกทันทีและทันทีอีกเช่นกันร้อยตำรวจตรีเทิดไทยยกมือซ้ายขึ้นยื่นไปข้างหน้าและกางออกเท่านั้นเองปืนของไอ้ขันด้านสนิท รั้งนิ้วกี่ครั้งสับนกแต่ปืนก็ไม่ลั่น ไอ้ขันสุดปัญญาและยังโมโหมันจึงขว้างปืนใส่แทน หมวดเทิดไทยเอี้ยวตัวหลบไอ้ขันพุ่งเข้าใส่พร้อมมีดหมอเคลือบอาคมหมายจ้วงแทงเสียให้ไส้ทะลักทว่าอีกฝ่ายกลับคว้าหมับจับเอาไว้ได้ซ้ำมืออีกข้างยังกำด้ามกริดเอาไว้ ไอ้ขันครวญในใจมันเปลี่ยนจากปืนเป็นกริดตอนไหนวะ จึกว้า หมวดเทิดไทยแทงกริดอาคมเข้าใส่สีข้างขวาไอ้ขันจนมองไม่เห็นใบ ครั้นแล้วก็ออกแรงกระชากปาดเป็นแนวขวางลากไส้ไอ้ขันให้ทะลักออกมากองด้านนอกเพราะบาดแผลเปิดกว้างดูน่ากลัว ไอ้ขันเข้าใจความรู้สึกของไอ้น้อมแล้วว่าก่อนตายมันเป็นอย่างไรและเข้าใจดีแบบลึกถึงก้านสมองแล้วเช่นกันถึงข้อความที่ไอ้เหินเคยเตือนไว้ ไอ้ตำรวจหมวดเทิดนี่มันโหดจัดสุดปลอกคุณประหลัดชนิดหาตัวจับยาก เอาละไอ้ขันมหาโจรร้ายผู้มากด้วยอาคม หมวดเทิดไทยเอ่ยลากเสียงยาวเดินอ้อมมายืนด้านหลังไอ้ขันซึ่งนั่งคุกเข่าโกยไส้ที่ทะลักออกมาด้วยมืออันสั่นเทา ในนามของตำรวจศรีสะเกษ จากความฉิบหายทั้งหลายแหล่ที่มึงและพวกก่อเอาไว้ กูขอใช้อำนาจจับตายมึง ว่าแล้วผิวหนังใต้กระเดือกของไอ้ขันพลันถูกปาดเป็นแผลฉกรรจ์เลือดทะลักออกมาอาบฉาบแดงฉานพุ่งกระฉูดบ้างเป็นระยะตามจังหวะการเต้นของหัวใจ ไอ้ขันถูกผลักให้นอนคว่ำร่างกระตุกงึกงึกที่สุดก็แน่นิ่ง ตำรวจทุกนายที่เห็นเหตุการณ์แม้จะทำงานกับหมวดเทิดไทยมานานแต่ยังอดเสียวไส้ไม่ไหว ทุกคนกลัวเกรงนายตำรวจผู้นี้ประดุจตนเป็นลูกหนูและอีกฝ่ายคือราชสีห์ ทุกคดีที่หมวดเทิดไทยจับตายศพผู้ร้ายไม่เคยอยู่ในสภาพน่ามองเลยสักคนเดียว ใครก็ได้ทำรายงานส่งส่วนกลางทีว่าไอ้ขันถูกจับตายแล้วรายละเอียดไม่ต้องใส่ไปมากก็ได้เขียนไปพวกแม่งก็ไม่เชื่อหรอก ร้อยตำรวจตรีเทิดไทยว่าก่อนก้าวฉับๆหมายจะไปนั่งพักสักหน่อยทว่าเพียงไม่กี่ก้าวภาพในคลองจักษุพลันเอียงวูบและมืดลง ไม่ใช่เพราะเวลาแต่เป็นเพราะสติของเขากำลังจะสิ้นควบคุม และสุดท้าย ที่สัมผัสได้ก็คือ แรงกระแทกของพื้นกับร่างกายตัวเอง เทิด เทิด อย่าออกมา ลูก หมอคมร้องห้าม พร้อมหันกลับเพื่อปกป้องเทิดจากอาคมของปอบพันปี นั่นเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้มันเล่นงานหมอคมจากข้างหลัง เทิดเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ทว่าอาจเป็นด้วยเขาได้ครองกริชอาคมอย่างสมบูรณ์แล้วกระมัง มันจึงช่วยป้องกันเขาเอาไว้ได้ อันตรายที่ได้รับจึงเป็นเพียงแรงกระแทกให้หงายหลังผึ่งไปเท่านั้น ต่างกับหมอคมที่เครื่องในตับไตไส้ม้ามรวนไปหมด พอรับเอาพลังร้ายกาจของมันเข้าเต็มๆ ปอบร้ายพันปีในร่างของสาวเอื้อยระเบิดเสียงหัวเราะลั่นด้วยความสะใจ หมอคมสำลักลิ่มเลือด รู้แน่แล้วว่าตนเองกำลังจะตาย แต่ยังอุตส่าห์เค้นแรงใช้อาคมสะกดปอบร้ายเอาไว้ด้วยคาถาบ่วงนาคบาศ ถึงอย่างนั้น ถึงหมอคมจะอยู่ในสถานะใกล้ตาย แต่อาคมของเขาก็ยังร้ายกาจอยู่ดี จากที่ปอบพันปีหัวเราะร่า มันกลับคำรามลั่นด้วยความเดือดดาล หมอคมหันกลับมาหาเทิด กวักมือให้เข้ามาหา เทิดเองก็รู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่พ่อจะได้สั่งสอนสั่งเสีย คลานเข้าไปพยุงพ่อเอาไว้ร้องไห้สะอึกสะอื้น พูดตามพ่อ หมอคมเอ่ยเสียงแหบพร่า เทิดพยักหน้า โอมสิทธิการิยะ แห่งบรมครูทั้งหลาย อธิเจตะโส อปมัชชโต โมนะปะกสุ สิกะคะโต โสภนัพภวันติ ตาทิโน อุปสันตัสสะ สติมะโต ขอสติปัญญาและความสำเร็จจงบังเกิดแก่กู หมอคมกล่าวนำรวดเดียวจบ เทิดว่าตามไม่มีผิดสักคำ ครั้นแล้วหมอคมจึงว่าต่อ พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม ประสิทธิเม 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 กูขอประสิทธิสัพพวิชาทั้งหลาย ขอวิทยาจงเป็นเกราะคุ้มกาย ขอวิทยาจงเป็นอาวุธร้าย ขอวิทยาจงอยู่กับตัวมึง เฟียง เฟียง จบแล้วหมอคมเป่าลมไล่ตั้งแต่กลางกระหม่อมจนถึงท้ายทอยสามครั้ง เทิดรู้สึกเย็นวาบแล้วจึงเปลี่ยนเป็นร้อนวูบวาบ และแล้วสิ่งที่เทิดกลัวที่สุดก็มาถึง หมอคมสิ้นลมจากไปทั้งแบบนั้น เทิดเสียพ่อไป แต่ได้อย่างอื่นมาแทน เขาเข้าใจแล้วถึงคำพูดของหมออาคมก่อนหน้านี้ ฟังพ่อนะเทิดเอ้ย เมื่อใดที่เองเห็นพวกเขา เมื่อนั้นนั่นละคือความพร้อมอย่างแท้จริง เมื่อถึงเวลาเมื่อเองพร้อมเองจะต้องใช้มันและก็พวกเขาด้วย เทิดเหลือบมองไปยังโต๊ะหมู่บูชาเห็นว่ามีกลุ่มคนซึ่งพอดูดีๆแล้วไม่ใช่คนอย่างที่คิดอยู่ หญิงสาวท้องโตหนึ่งเด็กผู้ชายหน้าตาเหมือนกันสามคน ชายหัวขาดหนึ่งชายแต่งกายในชุดโบราณถือดาบหนึ่งหญิงสาวที่คอพับและมีเชือกผูกแน่นหนึ่งและคนสุดท้าย ไม่สิ หากจะเรียกให้ถูกคือตนสุดท้ายคือหมอคม ยืนอยู่ตำแหน่งหน้าผอบทองเหลืองซึ่งก่อนหน้านี้เคยเปิดไว้ ทว่าเวลานี้มันค่อยๆเลื่อนปิดเอง เทิดรู้แล้วว่าผอบทั้งเจ็ดเก็บสิ่งใดไว้ และใบที่แปดเปิดรออะไร มันคือเครื่องกักขังวิญญาณหรือผีเลี้ยงของหมอคมนั่นเองซึ่งเวลานี้มันกลายเป็นของเทิดแล้ว เทิดเช็ดน้ำหูน้ำตาที่ไหลพรากออกค่อยๆวางศีรษะหมอคมลงบนเบาะนั่งเบาๆ แม่ของเขาได้ยินเสียงเอะอะออกมาเห็นเข้าพอดีพลันร้องไห้โฮเทิดสะกดข่มความเสียใจเอาไว้ขั้นสุด ย่างเท้าขบกรามแน่นตรงเข้าหาปอบพันปีในร่างสาวเอื้อย <laughs> มึงอย่ามาทำใจกล้าไอ้หนู มึงก็เหมือนกับพ่อของมึงนั่นแหละ ไม่มีทางกำจัดกูได้ <laughs> ไม่หรอก เทิดเอ่ยเสียงแข็งกร้าวดุดัน ความทรงจำของหมอคมหลั่งไหลเข้ามาในสมองไม่ขาดสาย ครั้งนั้นพ่อกูไม่ได้ตั้งใจ แต่กูจะฆ่ามึงจะทำลายมึงให้ดวงจิตถูกทำลายให้กลายเป็นเสียงเสียง ว่าแล้วเทิดชักกริดออกมาจี้ปลายแหลมจรดหน้าผากสาวเอื้อย เสียงหวีดกรีดร้องด้วยความทรมานดังก้องไปทั่วสุดท้ายทุกอย่างก็จบลงเทิดกำจัดปอบพันปีได้อย่างสิ้นซากและเขากลายเป็นผู้สืบทอดของหมอคมแล้วนับแต่บัดนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป